หลังจากคอนซีลเลอร์หนูลงอะไรต่อ
คิ้วเลย
คิ้วเลยเหรอ
ใช่
ไม่แบบลงแป้งหรืออะไรก่อนใช่ไหมก็คือคิ้วเลยเป็นคนแต่งรูปไหม
ไม่ แต่งรูปมาก
บีบเหรอหุ่นอะ
บีบ
ดูไม่ออกนะก็คือลงเลย
ลงเลย
ก็แปลกเหมือนกันคือไม่เคยเห็นแกเลยว่าแปลกนะมันแบบทำได้ไงอะ แล้วแป้งที่ใช้อะก็ไม่ใช่แป้งที่แบบเป็นแป้งฝุ่นหรือแป้งนะมันเป็นแป้งแบบแป้งเนี่ยมันลงเยอะไหม
ก็
ทางหน้า
ข้างหน้า
เลิศ
<laughs>
คนชอบสอนกันว่าแต่งหน้าเสร็จควรทำขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้คือถูกต้องนะนี่นู่นไม่จริงนะคะเห็นไหมว่าน้องเนี่ยผิวเสร็จไปคิ้วแล้วมาตาเลยต้องเดทต้องสวยเลยแต่ต้องแต่งหน้าเอง
อ่า ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่งคือเสร็จหมด
เสร็จหมด
หุยชั่วโมงครึ่งเนี่ยคือพี่เพิ่งลงรองพื้นเสร็จ ไอ้เรื่องจริงคมคืนอะไรเงี้ย
<laughs> หนูเคยมีผู้ชายตะโกนเข้ามาในเซเว่นหัดแต่งตัวดีๆบ้าง
เฮ้ย
จะไม่เหลือชิ้นแล้วเนี่ยไม่เกรงใจคนอื่นเขาบ้างเลยหนูก็แบบ
เฮ้ยปัญหาเรื่องข่มขืนหรือปัญหาอะไรเงี้ยเกิดขึ้นจากคนแต่งตัวอะไรเงี้ยจะบอกไม่ใช่นะคะทุกคนไอ้เหี้ยคนนั้นค่ะปัญหาไม่ใช่เราแต่งตัวหนูเป็นแบบตั้งแต่กี่ขวบอะ
เพิ่งเป็นมาแค่แบบปีกว่าเอง
เริ่มจากอะไรเนี่ยหนูลองเล่าสิว่า สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนกับ Gossip Beauty ทำถูกปะวะหรือว่าตาต้องไปทางนู้นเดี๋ยวนะตื่นเต้นมากจะบอกว่าวันนี้เป็น EP 2 แล้วเราก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมจะบอกว่าน้องเนตตี้เนี่ยทำให้ Gossip Beauty พังจริงๆแล้วคอนเทนต์ Gossip Beauty เนี่ยคือเราจะเอาคนที่ฟุกรู้สึกว่าน่าสนใจมีความเก๋มีความอย่างเงี้ยฟุกจะเอามานั่งข้างๆแล้วก็นั่งเมาท์มอยพูดคุยถึงแบบว่าเฮ้ยแต่งหน้ายังไงก็แบบมาแลกเปลี่ยนเพราะว่าการแต่งหน้าเนี่ยไม่ผิดไม่มีถูกไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ได้แต่งหน้าเหมือนฟุกเนี่ยจะผิดนะฮะทุกคนแต่งหน้าได้ทุกแบบทุกสไตล์ตามที่ตัวเองมั่นใจแล้วตัวเองชอบเลยซึ่งคลิปนี้มัน EP 2ค่ะทุกคนทำไมถึงพูดว่า EP 1 พังเพราะว่าจริงๆแล้วอะไฮไลท์หลักเลยคือว่าหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยจะให้แขกรับเชิญเนี่ยพูดว่าแบบ item ที่แบบขาดไม่ได้เลยเนี่ย3ชิ้นแล้วแบรนด์ไหนบ้างที่ตัวเองใช้เนี่ยแล้วดีที่สุดเนี่ยให้มาบอกเป็นแบบว่า secret item เลยของคนคนนั้นซึ่งของเนตตี้งงไปหมดกระเทยแต่งหน้ากันเองสรุปไปมาฟุกแต่งหน้าให้เนตตี้เนตตี้พูดอย่างเดียวสรุปไปแบบเอ้าคอนเทนต์อะไรนะ Gossip Beauty หรอไม่ใช่ซึ่งคลิปนี้จะเป็น Gossip Beauty แบบของจริงแต่ของคุณน้องเนตตี้นะคนดู200,000กว่าแล้วน้องเนตตี้เลิศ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 คอนเทนต์เลิศเกินซึ่งแขกรับเชิญให้ดูก่อนว่ามีความเป็นยังไงไหล่ soft ไม่ใช่กระเทยแน่นอนเพราะกระเทยเนี่ยสังเกตดูนั่งครึ่งต่อครึ่งนะแต่ไหล่กระเทยอะเกินกล้องออกไปแล้วซึ่งแขกรับเชิญวันนี้นะคะคือใครเอ๊ะเดี๋ยวขอดูตาหน่อยก่อนหนูโชว์ตาหน่อยได้ไหมโชว์ตาเอ้ยไอ้จะบอกว่าน้องคนนี้ฟุกเนี่ยให้ความสนใจมากเพราะน้องเนี่ยเป็นนางแบบเดือนนึงเนี่ยมันมีทั้งหมด30วันแต่น้องมีงาน35งานต่อเดือนก็งงว่าเอ้ยเอาเวลาไหนไปถ่ายวะ แล้วจะมีคิวมาไหมเคยขอคิวไปปีที่แล้วนะคะแต่เพิ่งได้คิวเดือนนี้เพราะว่าน้องยุ่งมากๆถ่ายแบบทุกวันเอาง่ายๆนะแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์ไทยน้องใหม่ในตลาดนะน้องเป็นนางแบบให้เกือบหมดแล้วค่ะซึ่งน้องวันนี้คือน้องโมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดหน้านานไหม
นานมาก
นานมากหนูเป็นนางแบบอย่างเดียวปะ
นางแบบอย่างเดียวเลยค่ะ
หน้ามันเวอร์มันเก๋เนาะก็คืออ๋อลืมอย่างหนึ่งคือน้องมาถ่ายแบบให้แบรนด์ Karon Beauty ด้วยค่ะทุกคนเป็นอยู่ในคนที่ขาวสุดเลยนี่คือจะบอกว่าหนูปกติหนูแต่งหน้าเองปะ
แต่งเองบ้างแล้วก็
แต่แต่งเป็นอยู่แล้วเนาะคือทุกคนแต่งหน้าไปอยู่แล้วแต่ทุกคนชอบกลัวเวลาคนถามแบบแต่งหน้าเป็นไหมแต่งหน้าไม่เป็นค่ะแต่จริงอะแต่งได้ซึ่งวันนี้จะให้น้องเนี่ยแลกเปลี่ยนว่าแบบน้องแต่งหน้ายังไงก็เดี๋ยวดูกันว่าสไตล์ของน้องโมเนี่ยสาวคนที่ติดตามอยากรู้ว่าหนูเคยบอกใครไหมว่าหนูแต่งหน้ายังไงใน IG ไม่เคยเนาะ
<laughs> ไม่ไม่เคยเลยใช่
เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าน้องโมแต่งหน้ายังไงนะคะแต่ก่อนอื่นเลยพอมารายการเนี่ยต้องทำให้ทำท่าให้ถูกด้วยวันนี้ค่ะทุกคนอยู่ในรายการ Gossip Beauty แล้วก่อนแต่งหน้าปกติหนูลงบำรุงลงสกินแคร์อะไรบ้างไหม
ไม่หนูลงแค่รองพื้นเลย
ไม่มีสกินแคร์เลย
อ๋ออ๋อกันแดดค่ะ
กับกันแดด
ใช้ของอันนี้
อันนี้เป็นของน่าจะมีขายที่ Sephora ค่ะทุกคนต้องบอกก่อนแพงจริงๆรู้แพง
ใช่
Supergoop ป่ะ Supergoop แพงมากติดในผงพวกฝรั่งอะไรเงี้ยก็คือมีราคานิดนึงฟุกไม่ได้เคยใช้หรอกแต่รู้ว่าแพงเริ่มเลยแต่อย่างฟุกก็คือลงสกินแคร์ก่อนนะแล้วตามด้วยพวก
ใช่ค่ะ
base ต่างๆนะฮะแล้วก็ตามด้วยรองพื้น ตัวนี้ใช้มานานยัง
นานมากก็แบบ
ชอบใช่ไหม
ใช่มันแบบเหมือนมันกลืนไปกับผิวเลยใช่แล้วหนูเป็นคนหน้าแห้งแล้วกันแดดมันแบบมันเบาใช่
แล้วรองพื้นล่ะหนูใช้รองพื้นเป็นของอะไรปกติ
IT Cosmetics
ก็ถือว่าเป็นนางแบบเต็มตัวเพราะนางแบบเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ IT Cosmetics จริงๆพี่ก็มีนะแต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้ใช้พี่รู้สึกว่ามันเบารู้สึกว่าแบบมันแบบ
อืม
มันธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยกระเทยมันต้องแบบเกินคนไปนิดนึงปกติแล้วหนูใช้อะไรลงคะ
ใช้มือเลย
จริงเหรอ
จริง
จะบอกว่าคนที่ใช้มือลงเนี่ยแบบเป็นคนที่แบบแต่งหน้าง่ายๆแล้วเป็นคนแบบว่า
ใช่ว่า
เรียกว่ารู้จักกับตัวเองเยอะอะไรเงี้ยหนูใช้เยอะไหมรองพื้น
ใช้ประมาณเนี้ยแบบบีบจึกหนึ่ง
จึกเดียว
ใช่
น้อยมากหรือว่าหน้าเราใหญ่ทุกคนเลยรู้สึกว่าแค่นั้นมันน้อยไปฟุกลงเป็น Dior Backstage เหมือนเดิมนะคะทุกคนสี 2W ของหนูใช้สีอะไรลูก It Cosmetics ของหนูอ่ะนี่ไง
อ๋อ
ของหนูใช้ Light Medium
ใช่
แล้วหนูเคยใช้ฟองน้ำปะ
เคยใช้แต่เหมือนแบบว่ามันเปื้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบใช้มือกดๆไปเลยแล้วบวกกับไม่ได้ซื้อใหม่ด้วย
อ๋อ รู้สึกว่ามือมันใช้สะดวกกว่า
ใช่ค่ะ
พี่ก็เคยลองใช้มือแล้วตาบอกตากระบอกวันนั้นก็เลยใช้ฟองน้ำดีกว่าว่ะ
น้องต่อไปเลยนะใช้เป็น Naked ค่ะ
คอนซีลเลอร์เนี่ยหนูเอามาใช้ทำไม
ปิดใต้ตาสิวแค่นั้นเลยใช่
สี 40 NY และการแต่งหน้าของหนูเนี่ยมี inspire มาจากใครก่อนไหมแบบว่าชอบคนนี้แล้วแต่งตามคนนี้หรือว่าคิดว่าอันนี้เข้ากับเราเลยแต่งแบบนี้
คือส่วนมากหนูจะแบบดูใน TikTok แล้วแบบเห็นเขาแบบมีแบบสอนแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ก็จะเข้าไปแบบเอออันนี้ดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบลอง
อ๋อก็ทำตามอะไรอย่างนั้นโอเค
แต่จริงมันก็เหมือนเดิมคือแบบหนูแต่งเสร็จก็เหมือนเดิม
แล้วอย่างเราเรียกสไตล์ตัวเองว่าเป็นอะไรแบบสายฝอสายเกา Asian หรือแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลย
ส่วนตัวพี่อะมองหนูเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นแบบสาวเอเชียที่แบบแต่งหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่จำไหมนั่นแหละเป็นแบบ Asian girl ที่แบบว่าหมวยๆเนาะแต่ว่าแต่งหน้าแบบ fierce ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเป็นแบบเป็นสาวแบบอย่างนั้นอะเออ
หนูแบบพยายามแต่งฝอแหละจริงๆแล้วอะ <laughs> ใช่แต่แบบพอแต่งออกมามันก็แบบเหมือนได้แค่นั้น
อ๋อนี่ชอบฝอใช่ไหม อืม อันนี้ฟลุ๊คลงคอนซีลเลอร์เป็นของ Tarte Shape Tape นะคะก็ลงแบบสร้างมิติปกติเลยใช้มือเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเลิศเลิศเลิศอ่ะ ไม่มีเทคนิคไหมว่าแบบอะไรยังไงในการลงคอนซีลเลอร์หรือแบบก็
ก็คือใต้ตาก็คือจะลงแบบปิดไปเลยแล้วก็แค่นั้นแล้วก็มีแบบจมูกคางแล้วก็พวกร่องอะไร
อ่า อ่า ให้มันสว่างขึ้น ก็คือสีที่หนูเลือกมาคือสีสว่างกว่าผิวถูกปะ
ใช่ค่ะนิดนึง
การลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาหรืออะไรเงี้ยถ้าสว่างกว่าผิวมันจะเป็นการที่แบบปกปิดด้วยแล้วก็เพิ่มมิติให้กับใบหน้าด้วยแต่ว่าถ้าแบบว่าใต้ตาดำจริงๆต้องการปกปิดจริงๆอ่ะไม่แนะนำให้ใช้สีสว่างกว่าแนะนำให้ใช้สีพอดีผิวหรือว่าเข้มกว่าผิวเพื่อปกปิดรอยคล้ำไปก่อนแล้วค่อยเอาสีสว่างมาเติมทีหลังนะคะทุกคนนี่อ่ะเราจะคอนซีลเลอร์หนูลงอะไรต่อ
คิ้วเลย
คิ้วเลยเหรอ
ใช่
ไม่แบบลงแป้งหรืออะไรก่อนใช่ไหมก็คือคิ้วเลย
ไม่ ใช่ค่ะ
เออเลิศเลยชอบเป็นดินสอมากกว่าฝุ่นเหรอหรือว่า
จริงๆเป็นคนเขียนคิ้วไม่เป็นแบบไม่เป็นเลยคือตอนที่พี่ฟลุ๊คทักมาถามว่าปกติหนูแต่งหน้าไหมแล้วหนูก็แบบเอาละเริ่มกลัวละแต่งค่ะ
อ๋อ เออ เออ นี่ก็เธอก็ยัง shading ไปเรื่อยๆน้องไปนี่แหละค่ะทุกคนคิ้วแล้วหนูมีเทคนิคไหมว่าหนูเขียนยังไงเวลาเขียนแบบ
ปกติน้องจะเขียนจากแบบท้องคิ้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ไปหาง
ท้องคิ้วก่อนใช่ไหม แล้วทรงล่ะ
ก็คือตามรูปคิ้วเลย
ตามรูปคิ้วเลย
ใช่
ไม่ได้แบบบิดจากคิ้วจริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อหนูแต่งหน้าเองก็ประมาณนี้แบบว่าถ่ายรูปเล่นหรือแต่งตัวไปเที่ยวเองก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ที่เห็นว่ามันแบบปังหน่อยก็คือเหมยซู
อ๋อแต่งรูปเออเป็นคนแต่งรูปไหม
แต่งรูปมาก
มากนี่เท่ากระเทยไหมอ่ะต้องถามก่อน
<laughs> ก็เยอะอะคือแบบว่าเยอะ
เยอะคือหมายถึงว่าอย่างพี่เนี่ย makeup เนี่ยจะไม่ทำอะไรเลยหลักๆจะไปแต่งเรื่องหุ่น
ของหนูจะเป็นผิวหน้าให้มันแบบว่าไม่มีร่องแก้มหรืออะไรให้มันเนียนใช่
ของหนูนี่ อ๋อให้มันเนียน smooth อะไรอย่างงี้
อาจจะมีลิปนิดนึงเพราะว่าถ่ายกลางคืนแล้วมันไม่เห็นใช่
อ๋อ ให้มันเล็กขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ลิป
อ๋อลีทาลิปอ๋อเติมลิปอ๋อ
ใช่ ใช่แล้วก็หุ่นนิดหน่อย
บีบเหรอหุ่นอะ
บีบ
ดูไม่ออกนะเพราะตัวจริงเดินมาเอวเล็กกว่าขาตั้งกระจกอีก เอวน้องเล็กมากหรือ
คือน้องเป็นคนแบบไม่มีสะโพกคือจะมีก้นข้างหลังแต่ไม่มีสะโพกแล้วเวลาถ่ายมันก็จะแบบว่าไม่ขนาดนั้นก็เลยแบบไปบีบ
อ๋อ เออ ตรงเหรออ๋อ เป็นไหมอันเนี้ยพี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนสวยกว่าในรูปเพราะว่าอะไรปะคือเหมือนตัวจริงอะเวลาเราส่องกระจกอะอุ๊ยเราหุ่นดีแต่พอถ่ายรูปออกมาเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันอ้วนขึ้นวะ
สวยมากใช่ จริง
เป็นเพราะอะไรไม่รู้เนาะก็เลยพยายามจะบีบเท่ากับสายตาที่เราเห็นในกระจกตัวจริงอะไรเงี้ยอ๋อพี่รู้ว่าพี่เป็นคนเดียว
หนูเป็น
แต่จะบอกว่าการแต่งรูปไม่ผิดนะคะทุกคนบอกเลยว่าแอปเขาสร้างมาให้แต่งแต่ถ้าแบบรู้สึกว่าเราอยากซีนเพื่อนแบบไม่อยากบอกว่าเราแต่งแอปไหนเราบอกเลยว่า App Store
อ๋อ
ให้ไปโหลดเอง
เยอะมากค่ะ
แต่ปกติพี่ใช้อ่ะ FaceApp Facetune Meitu แล้วก็จบด้วย Lightroom นะวัน4แอป
อืม
อันนี้หนูอะไรต่อ
เราจะลงตาแล้ว
อ่ะตาแล้วเหรอ
ใช่
แล้วหนูไม่มีแบบว่าลงแบบว่าแป้งบนผิวก่อนที่จะลงอย่างอื่นหรอหรือว่าก็คืออย่างนี้เลย
ใช่
เพราะว่าอะไรเพราะปกติโดยแบบส่วนใหญ่แบบ 80% ที่ก็เห็นนะคือแบบลงรองพื้นเสร็จเซตแป้งอะไรเงี้ยหรือลง blush on ครีมหรือแบบเราก็เซตแป้งแล้วค่อยเขียนคิ้วแต่หนูว่าเหมือนลงผิวเสร็จ
อ๋อ หนูจะลงตาก่อนแล้วก็ค่อยมาใช
แป้งอ๋อ่โอเคได้เริ่มเพราะเวลาแต่งตามมือเราจะกดอยู่บนหน้าพี่กลัวแบบพี่เลยแบบไม่ได้
อ๋อ อาจจะเป็นทริคใหม่ของน้อง
เห็นไหมจะบอกว่าการแต่งหน้ามันแบบแล้วแต่คนเลยอย่างคนชอบสอนกันว่าแต่งหน้าเสร็จควรทำขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้คือถูกต้องนั่นนี่นู่นไม่จริงนะคะเห็นไหมว่าน้องเนี่ยผิวเสร็จไปคิ้วแล้วมาตาเลยหรือฝรั่งบางคนเนี่ยแต่งตาก่อนลงรองพื้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะมันจะบอกว่าการแต่งหน้าเนี่ยอยู่ที่เราถนัดเลยเราแบบถนัดแบบไหนได้หมดเลยเพราะสุดท้ายอะปลายทางออกมาเพื่ออะไรก็คือเพื่อความสวยเหมือนกันทุกคนนะฮะ ปกติหนูเป็นคนแต่งหน้านานไหม
ไม่นานมาก
ครึ่งชั่วโมงถึงไหมอะ
รีบๆว่าครึ่งชั่วโมงใช่
แล้วถ้าสมมติแบบว่าแฟนแบบว่าต้องการแบบวันนี้เดทอยากแบบต้องไปเจอคนที่บ้านแฟนแล้วกันแบบต้องเดทต้องสวยเลยแต่ต้องแต่งหน้าเอง
อ่า ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงก็คือเสร็จหมด
เสร็จหมดใช่
คือพร้อมออกเลย
ใช่เพราะว่าตอนกลางคืนอ่ะหนูจะแบบมีแผนตื่นกี่โมงเท่านี้เท่านี้แล้วก็เตรียมชุดไว้แล้วตั้งแต่ตอนกลางคืน
อ่า อ่า หุยชั่วโมงครึ่งเนี่ยคือพี่เพิ่งลงรองพื้นเสร็จไอ้เรื่องจริง
<laughs>
เฮ้ยงงอ่ะจริงเหรอ
จริง
แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าอย่างเนตตี้อะไรเงี้ยชั่วโมงเดียวน้องทำเสร็จทุกอย่างเลยหรือว่าเราแปลกหรือว่าทุกคนปกติตอนนี้เริ่มงงละ
แล้วปกติพี่ฟกแต่งกี่
มากเลยอ่ะ 4 ชั่วโมงเนี่ยอย่างต่ำเลย4 ชั่วโมงเนี่ยคือรวมแต่งหน้าทำผมแต่งตัวสวยเลยอันนี้หนูชอบใครไหมแบบว่าไอดอลหรือเป็น role model ที่รู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ย
ชอบตัวเองได้ไหมเอาเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เลิศเลิศ เลิศนะก็ชอบตัวเองได้เลิศเลิศเลิศ
แต่เอาจริงหนูชอบดู IG พี่ฟลุ๊คเพราะว่าพี่ฟลุ๊คเท่ากับโป
ก็มาออกช่องก็ต้องพูดอย่างนี้ใช่ป่ะ
<laughs> ไม่อันนี้เรื่องจริงหนูก็ชื่อโมเท่ากับโปเหมือนกัน
จริงเหรอพี่ไม่แต่งตัวโปนะ
หรอ
ไม่ชอบแต่งตัวโป
ไม่ใช่หรอ
<laughs> คนแก่ๆโดยเฉพาะเลยนะแบบว่าเราเห็นผู้หญิงแต่งตัวโป๊โอ๊ยหนูแต่งตัวมันมิดชิดหน่อยเนี่ยข่มขืนอะไรเงี้ย
หนูเคยเข้าเซเว่นแล้วเหมือนแบบวันนั้นใส่ก็คือไม่ได้โปนะก็คือเกาะอกกับกางเกงวอร์มขายาว
อ่ะ อ่ะ
มีผู้ชายตะโกนเข้ามาในเซเว่นหัดแต่งตัวดีๆบ้าง
เฮ้ย
เออแล้วหนูก็แบบทำไมอะคะจะไม่เหลือชิ้นแล้วเนี่ยไม่เกรงใจคนอื่นเขาบ้างเลยแล้วหนูก็แบบช็อกแบบว่าทำอะไรผิดทำอะไรผิด
เออ เฮ้ย มันมีจริงๆนะคนที่แบบว่ามองว่าปัญหาเรื่องข่มขืนหรือปัญหาอะไรเงี้ยเกิดขึ้นจากคนแต่งตัวอะไรเงี้ยจะบอกไม่ใช่นะคะทุกคนไอ้เหี้ยคนนั้นค่ะปัญหาไม่ใช่เราแต่งตัวเราสามารถแต่งตัวไงก็ได้ที่เรามั่นใจแล้วก็ถูกกาลเทศะแค่นั้นเองจบ เมื่อกี้หนูแต่งตาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เอ้ยจริงเหรอหนูใช้ palette ไหนแต่งตาไหนบอกก่อนเรามัวแต่ออกทะเลหนูใช้เป็นของทารุ่นอะไรก็ไม่รู้สักปีหนึ่งจำไม่ได้แล้วส่วนฟลุ๊คขอไม่แต่งตาแล้วกันเพราะเดี๋ยวช้าขอไปเขียนคิ้วเลยไอ้นั่นหนูใช้ของ
ใช้ทา คอนลุก
หนูใช้หัวแบบไหนอ้าวเหมือนกันพี่รู้สึกหัวแบบเนี้ย
มันง่ายสุด
ง่ายสุดแล้วในการคนจะมือใหม่หรืออะไรก็ตามแบบเนี้ยวิ่งง่ายจับจังหวะง่ายมากนะคะและเวลาปกติกรีดอะคือกรีดตามตาหรือว่ากรีดให้ต้องการให้ตาย
จริง จริง ยกนิดนึงใช่
กเลยใช่ไหมอ่านได้หนูกรีดใส่กล้องไปเลย เมื่อกี้สังเกตคือหนูลืมตาเขียนอะพี่ว่ามันยากปะ
อ่า ใช่เหรอ
หรือต้องไม่รู้ว่าความถนัดไงแบบคือน้องลืมตาเขียนเนี่ย หรือมันต้องแบบมองต่ำปะ
แล้วต้องอย่างนี้เหรอ
พี่จะมองแบบหลีๆแล้วเขียนอะ คือหนูกรีดอายไลเนอร์ตาล่างอย่างนี้เลยเหรอแบบลากยาวอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะทุกคน กรีดอย่างนี้เลยใช่ช่วงนี้แบบอินให้ตามันดำ
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าชอบ
มาต่อไปใช้แป้งของ Karon Beauty นะคะทุกคนตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะฮะใน LINE แอดนะฮะ @karon beauty เลยจาก790เหลือ699นะคะตอนนี้ส่งฟรีด้วยหนูทำอะไรตอนนี้
โอเค เอาอายแชโดว์กรีดทับไป
ให้มันแบบ blend ขึ้น
เบนขึ้นใช่
มีเทคนิคเทคใจ จะบอกว่าแป้งพี่อ่ะคนที่ซื้อไปแล้วอ่ะแล้วแบบว่าเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าเขาชอบมากนะเขาแบบว่าคือเหมือนเป็น feel ว่าแบบว่าปกติแต่งหน้าสวยอยู่แล้วปกติแต่พอใช้เสร็จรู้สึกว่าเฮ้ย
ปังกว่าเดิม
มันดูแบบเป็นคนแต่งหน้าเก่งขึ้นเป็นคนแต่งหน้าแบบดูเป็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็เรียกเป็นแป้งฟิลเลอร์เพราะรู้สึกว่ามันเติมเต็มได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอเคต่อไปน้องจะไป
ข้างๆนะ
contour แล้วนะสอง
นี่ฮูล่าเหมือนกัน Benefit นี่แต่หนูเก่าเหมือนกันเนาะ
เก่า
ชอบสีนี้เพราะว่าจะบอกว่าสีนี้ใช้ได้ทุกสีผิวนะทุกคนใช้ได้เลย หนูทำ tip nose ป่ะหรือว่าแค่ไรจมูกปกติ
เนี่ยใช่ไหมที่มันทำอย่างนี้ใช่ไหมทำแต่ไม่รู้ว่ามันแบบช่วยไหมนะ
ทำไหมอ๋อทำเลย จะบอกว่าแต่ก่อนน่ะคนจะติดกันไรทั้งดั้งการลงแค่ปลายกับแค่สันน่ะมันจะสวย
ต่อไปน้องจะลงแก้ม
แก้มใช่ไหมหนูปัดแก้มเป็นของ
for you two ค่ะ
for you two ส
ใช่
ี ข้างหลังเละหมดแล้วนะคะส่วนฟลุ๊คจะเป็นของทา Shape Tape นะคะแบบนี้ทารวมๆกันแบบน่ารักน่ารักหนูปัดแก้มตรงไหนปกติ
ประมาณนี้ถึงนี่
แค่นั้น
แล้วก็มีตรงนี้
แต่สีที่หนูใช้สีแรงมากหมายถึงว่าแบบเป็นสีที่ชัดๆอ่ะพี่จะใช้เป็นโทนแบบพวกแบบอมแดงๆชมพูชมพูอะไรเงี้ยไม่ค่อยกล้าส้มมากเท่าไหร่แค่นั้นเลยเหรอ
อ่า แค่นี้ค่ะ
สวยนะอ่ะต่อไปยังไง
ต่อไปทาปากกัน
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
พวกขออนุญาตไปเขียนอายไลเนอร์ก่อนแล้วดูน้องเขียนขอบปากไปก่อนนะคะว่าน้องเขียนแบบไหนเดี๋ยวให้น้องแบบสอนกรุบๆไป
หมอว่าจะเขียนแบบรอบปากไปเลยแต่ว่าตรงข้างบนอะคือเป็นคนไม่ชอบให้มันมีตรงเนี้ยก็เลยจะเขียนทับ
อ๋อไม่ใช่ไม่มีกระจับ
ใช่
นั่นคือใส่ฝอเลยใส่ฝอจะแบบเขียนแบบตรงไปเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวนี้มันต้องใส่แมสหนูทาปากแบบนี้ได้จริงเหรอ
หนูทาอย่างนี้นะ
แล้วใส่แมสไหม
ใส่
เฮ้ยเลอะไหม
ก็เลอะแต่ว่าเราก็จะทำมันแบบมันดูให้ปากแบบ
เลอะ จูมูจิมิเนาะ หนูเป็นนางแบบตั้งแต่กี่ขวบอะ
เพิ่งเป็นมาแค่แบบปีกว่าเอง
เริ่มจากอะไรเนี่ยหนูลองเล่าสิ
เอาจริงๆคือแบบว่าชอบการถ่ายรูปอยู่แล้วด้วยแล้วก็แบบเหมือนมีแบรนด์เสื้อผ้าเขาติดต่อมาใช่ติดต่อมาเองเลยเสร็จแล้วก็เหมือนได้ไปเป็นนางแบบประจำของแบรนด์วาชิแวร์ใช่แล้วหลังจากนั้นเหมือนคนก็แบบรู้จักมากขึ้นมากขึ้นใช่
ก็ติดต่อมาเอง อ๋อ ก็ได้มีงานต่อเนื่องมา
ใช่
จะบอกว่าไอ้พวกนี้จริงๆเราว่าเราก็ต้องหาแสงให้กับตัวเองก็คือพยายามถ่ายรูปเป็นตัวเองไม่ให้สุดหา character การแต่งตัวการแต่งหน้าที่รู้สึกว่าคนดูแล้วแบบเฮ้ยอยากเอาคนนี้มาถ่ายว่ะอะไรเงี้ยแนวใครแนวมันชอบแบบไหนแบบมันแล้วที่ตัวเองมั่นใจทำบ่อยๆคือไม่ต้องบอกว่าอุ๊ยดังก็ได้นะแค่ถูกคนไลค์รูปแบบหลักร้อยหลักสิบอะไรเงี้ยถ้ามันมีคนเห็นแล้วคนกดส่งต่อไปให้คนที่เขาชอบอะไรเงี้ยเราก็สามารถมีงานได้ไม่ใช่แบบว่าอุ๊ยไม่เคยถ่ายรูปเลย
อ่า อืม
แต่บอกอย่าเป็นนางแบบแต่ใครก็จะมาเห็นงานตัวเองจะมาเห็นรูปตัวเองว่าหนูหน้าตายังไงสไตล์นี้เหมาะไหมชอบอยากได้แนวนี้อะไรเงี้ยคือเราต้องสร้างตัวตนหา
จริงจริง
character ตัวเองออกมาก่อนขนตาหนูเล็กมากนะพี่บอกให้อันนั้นเล็กมากเลยนะ
ทุกคน แม่บอกว่าเล็ก
หนู ถ้าหนูใส่ไปหนูจะรู้ว่ามันเล็กมากนี่ทุกคนดูอันนี้ที่ให้น้องคืออันนี้เพราะไม่ขนตาเกาหลีอ่ะพี่สำหรับแต่งหวานเวลาแต่งแบ๊วพี่ใส่อันนี้หรือหนูใส่ใหญ่กว่านี้ปะ
หรอ ไม่
เล็กกว่านี้ก่อ
ใช่
แต่ของผมคือคู่นี้ค่ะนี่ ยังไงน้องโมต่อไปอะไรจ๊ะ
ไฮไลท์ก่อน
ก่อนแป้งอีกเหรอ
น้องลืมอ่ะอ้าวมันต้องหลังแป้งเหรอ
คือการแต่งหน้ามันก็แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าโดยปกติที่เห็นนะก็คือเหมือนคนเราพื้นเสร็จเนี่ยจะลงตาลงอะไรก็ช่างแต่ว่าคือเขาก็ต้องเซตด้วยแป้งฝุ่น แต่ว่าถ้าใครไม่ใช้แป้งฝุ่นเนี่ยเราก็ใช้ไฮไลท์เป็นแบบไฮไลท์แบบเนื้อครีมหรือแบบแทนที่เป็นเนื้อแต่ถ้าจะใช้ไฮไลท์เป็นแบบเนื้อฝุ่นอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเซตแป้งก่อนหรือเปล่าหมายถึงว่าไม่รู้นะแต่ว่าปกติหนูใช้แบบนี้ใช่ไหมล่ะแล้วมันก็สวยก็คือใช้ได้ปกติสวยก็คือสวยเพราะทุกอย่างถ้าสวยคือจบไม่มีผิดไม่มีถูกก็คือลงเลย
อ๋อ ลงเลย
ก็แปลกเหมือนกัน
แค่นี้
แปลกนะคือไม่เคยเห็นกันเลยว่าแปลกนะมันแบบทำได้ไงอ่ะ แล้วแป้งที่ใช้อ่ะก็ไม่ใช่แป้งที่แบบเป็นแป้งฝุ่นหรือแป้งนะมันเป็นแป้งแบบแป้งเนี่ยมัน แป้งอวกาศอะลงเยอะไหม
ก็
ทางหน้า
ข้างหน้า
เลิศ
<laughs>
เดี๋ยวขอใช้แป้งคาราบิวตี้ให้น้องหน่อยนี่ลงให้ดูข้างหนึ่งนะคะกดไปโดนช่วงใต้ตานิดนึงแค่เนี้ย เห็นปะ
โอเค
มันจะมีความแบบว่าฟูๆขึ้นมาเนอะว่าแค่นั้นเลย
อ่ะ
ใช้นะสวยเห็นไหมมัน
ปัง
มันดูเต็มเนาะ
โอเค
เห็นไหมด้วยบอกว่าคนแต่งหน้ายังไงก็คือใช้ได้หมดมันจะดูเต็มขึ้นแบบง่ายๆเลยแบบดูแบบเป็นคนแต่งหน้าเก่งขึ้นดูอันนี้เนาะมันนวลๆแบบอันนี้เห็นไหมล่ะมันจะแค่นั้นเลยแค่นี้เสร็จแล้วไม่ต้องใช้อะไรเยอะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่าลุคนี้จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ1
เต็มจริงเต็มจริง โอเค
2 3 นั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือเป็นลุคแบบนี้ของฟลุ๊คก็คือไม่ต้องพูดถึงคือเดิมๆอยู่แล้วทั้งง่ายๆธรรมดาวันนี้ไม่ทาตาด้วยแปลกๆดีแบบว่าอย่างที่บอกว่าลงรองพื้นเสร็จไปคิ้วไปตา
แก้มปาก
ไปแก้มทาปากเสร็จปุ๊บกลับมาตาใหม่ใส่ขนตาหนีบขนตาเสร็จปุ๊บลง
ไฮไลท์แป้ง
ไฮไลท์ฝุ่นเสร็จปุ๊บแป้งแปลกดีไม่เคยเจอเหมือนกันแต่ว่าออกมาคือเป็นสไตล์นี้ใครชอบสไตล์นี้ก็สามารถแต่งตามได้ลองดูสำหรับนี้คุณน้องโมมากสนุกมากสวยมากๆวันนี้คือแบบฉ่ำเวอร์จำได้ไหมว่ารายการเราทำยังไง
จำได้จำได้
1 2 3 Gossip Beauty แล้วขอบคุณน้องโมมากวันนี้นะคะใครอยากเป็นนางแบบก็นั่นแหละอย่างที่น้องโมบอกนั่นแหละก็คือเราต้องสร้างตัวตนให้คนเห็นก่อนว่าเราสไตล์ไหนอะไรยังไงนะคะสำหรับนี้ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็หวังว่าที่คุณจะได้อะไรจากน้องโมไปไม่มากก็น้อยเนาะในการแต่งหน้าจะบอกว่าแต่งหน้าไม่ผิดไม่ถูกนะแต่งหน้าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะสุดท้ายออกมาแล้วอะมันก็คือสิ่งที่เราเป้าหมายด้วยกันคือความสวยเหมือนกันนะคะนะนี่ฉ่ำมากสวยฉ่ำมากนะคะ3 item ที่น้องโมรู้สึกว่าต้องมี
ค่ะ โอเค อันแรกก็คือจะเป็น sleeping mask
ก็คือนี่หรอไม่ใช่แบบ makeup ใช่ไหมก็คือเป็น sleeping mask ก็ต้องมี 2
ไม่ใช่ใช่ กันแดดค่ะ
กันแดดแล้วต้องเป็นยี่ห้อนี้ด้วยไหม
ใช่
Supergoop อ่ะชิ้นสุดท้าย
จริง
contour หรอ
ใช่ค่ะ
จริงหรอก็คือหนูอาจจะว่าขอแค่มี
จริง
contour มีกันแดดมีลิปมันแล้วอยู่เลยหรอ่
ใช แบบเบา
เลอปังมากๆนะคะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบนี้มากกด subscribe ชอบนี้มากถึงมากสุดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งใจให้ฟลุ๊คแล้วก็น้องโมด้วยนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เม้นติชมกันหรือว่ามีอะไรอยากบอกฟลุ๊คกับน้องโมก็เม้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมไปกดติดตามน้องโมด้วยติดตามฟลุ๊คด้วยนะคะใน IG นะคะเดี๋ยวฟลุ๊คขึ้นไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบาย